พี่น้องชาวตำบลเกาะยอและผู้ที่มาร่วมในการทอดผ้าป่าครั้งนี้ครับนี้เป็นเฉลิมฉลอง80 พรรษา มหาราชินีผู้เกียรติบูชาพระรัตนตรัยครับกราบเรียนเชิญครับ
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สยาจามะ ทุติยัมปิตายะ อิสระเนนะภะวะโตอะระหะโตสัมมาตติยัมปิธัมมังสรณังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาราชินี ปี 2555 ที่พระชนมายุ 80 พรรษา 2 เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปังสุกุละจีวรานิ อัมหากัง ทีฆะ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับ กราบนมัสการ พระครูวาจี
โดยเฉพาะจุดประสงค์หลัก ของการทอดผ้าป่า เรายุปังเววัสมิจโต พระโพยา ติกายุวันโน สุขัง อันตุสัพพเทวตา
อย่างเมื่อตอนเช้านี่นะครับที่น้ำน้อยนะครับ แบบที่พระคุณเจ้าท่านบอกท่านรอนายอำเภอรอผู้ว่าเนี่ยไม่เสร็จแน่ ผมก็คิดว่าถ้าผมเป็นปลัดอำเภอไปไหนนี่ อยากจะฝากกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตปีนี้นี่ท่านอายุ 80 พรรษาแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วครับไม่สบาย เรื่องยาเสพติด นะครับออกยอเนี่ยเอาเงินกองทุนไปแล้วไม่จ่าย ปีนี้นะครับนี่ผมไม่พูดถึงอบตนะอบตใครเป็นอบตครับเพราะฉะนั้นใครที่มากู้เงินไม่ว่าจะกองทุนแม่ ครับเดิมทีนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับได้พระราชทานเงินมาสู่กองทุนแม่ของแผ่นดินในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้จังหวัดสงขลาเนี่ย187 กองทุนกองทุนละ 8,000 บาทขณะนี้เนี่ยทั้ง187 กองทุนเนี่ยกรรมการกองทุนเนี่ยสามารถบริหารงานแล้วเงินเนี่ยมีเหลือนะครับเราก็เลยจะขยายจาก187 กองทุนที่ได้รับพระราชทานครั้งแรกจากสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยออกไปยังหมู่บ้านอื่นๆที่มีปัญหายาเสพติดอีก 20 กองทุนในปีงบประมาณ 2555 ต่อ 56 เนี่ยครับโดยใช้เงินของที่พระราชทานมาเป็นทุนพระราชทานเบื้องต้นจาก 187 กองทุนอีก 20 กองทุนครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะสนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการเงินกองทุนนี้ให้ขยายผลไปได้นะครับวันนี้เช่นเดียวกันนะครับขณะนี้จังหวัดสงขลากำลังรณรงค์นะครับให้พี่น้องชาวสงขลาของเราเนี่ยได้ สนองพระราชสวนีหรือสนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถใน2เรื่องนั่นก็คือในเรื่องการดูแลบริหารกองทุนแม่ของแผ่นดินให้แก้ไขปัญหายาเสพติดได้จริงๆประการที่2ในเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าเพราะว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นได้มีพระราชสวนีหรือพระกระแสรับสั่งเนี่ยทุกวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยผมได้รณรงค์2เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญหรือเป็นวาระของจังหวัดให้พี่น้องชาวสงขลาน้อมใส่เกล้าใส่กระหม่อมมาดูแลทั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วก็ในเรื่องการป้องกันการบุกรุกทำลายป่าครับ